ครับผมกำลังเข้าเกม Minecraft อยู่นะครับจังหวะนี้ นะครับไม่ครับก็คือผมจะเดินแมคโครมาขุดสระ แหมแมคโครมาอยากจะกินแท้ นะครับพี่น้องประชาชน เขานี่ทำถนน นะครับพี่น้องประชาชนนะ นี่ผมจะมาสร้างเกษตรกรครับเครื่องเกษตรให้หมู่บ้านนะครับเอาวันนี้ฝ่ามือขอหน่อยแมคโคร อ้อยเดียวอ้อยเดียวอ้อยลงมาแล้วก็อ้อยเดียว นี่ก็คือการเกษตรกร ของทุกคนนะพี่น้องประชาชนนะ เอาสีไหนเนาะมันนี่อ้าย อ้ายดูสีไหนเนาะนี่ ให้ทำเกษตร ผมขอเป็นหมู่บ้านนี้ครับหมู่บ้านพี่เรียบ ไถนาให้ชาวบ้าน ลูกคุณที่มีรถไถสองคันนะครับพี่น้องก็เลย ก็เลยว่าผมมันที่เสียงแหบมือเกินไปนะผมก็เลยไถนาชาวบ้านคือจอห์นเดียนี่แหละครับจอห์นเดีย เป็นคู่ค้าผลิตของวันของผมนะครับเมื่อปลูกข้าวทำอะไรก็ได้แล้วแต่ผมเลย ผมผมเน้นทำเกษตรนะครับ ไม่ใช่แบบนี้หรอกผมคือคนที่แย่มาก นะครับคือ คิดเน้นการเกษตรการทำฟาร์ม ไม่เรื่องของเขานะครับแต่ว่า ผมนี่ครอบชอบตะลุแกใครไม่ได้ลึกเลยนะ มันอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่ไม่กี่โมงเลยเนี่ย มันอยากไปทำฟาร์มให้ใช้ชาวบ้าน เนี่ยไถมันมีแทรกเตอร์ไหมเออมีแทรกเตอร์นะ โอ้มีเต็มเลยคูปมงคูปต้าน่ะ ใช้รถปวดก็กรีดถนน มันคือลอกสายให้ชาวบ้านเหรอ ในแมคโครละอ้ายขับแมคโครอ้ายขับรถดำ ไม่ครับทำบ่อน้ำให้ชาวบ้าน นะครับพี่น้อง นี่เกี่ยวกับนี่ โอ้อายกดอะไรเนี่ยอุ้ย น่าจะเทดิตรงนี้มั้งเททราย แล้วกูต้องตักดินก่อนนี่ ก็น่าจะสร้างถนนตรงนี้ ข้ามสะพาน ก็สร้างตรงไหนวะสร้างเออสมปูนมาเท เอาสมปูนมาเทดิเอออ่าอ่า อืมเออปูนมาเทเลยหนึ่งฝั่งก็ระเบิด มาเทคอนกรีต สะพานนี่ต้องเทคอนกรีตเลยดิ อาจจะสร้างสะพานลำแก๊กกระดาษนี่ ต้องมีรถโมปูนทำไมทำได้คือ สะพานมาต้องสูงกว่านี้อีก สะพานลำแจ๊กกระดาษต้องมีสูงอย่างนี้นี่ อืมเจอหมู่บ้านแล้ว รู้ว่าคนกี่ได้ไหมเออว่าได้ดิ ต้องใช้ ขาตั้งสะพานนะพี่น้องก็ต้องสร้างถนนนี่มันคือ การสร้างผมคือกองโจรที่ดีนะไม่ใช่กองโจรที่เลย เปลี่ยนมาจากผมนั่นคือการจะสร้างสะพานง่ายคือการใช้รถบดในการบดถนน ไม่ใช่งี้ครับรถบดรถบดแคทเทอร์มิล่า การสร้างทางหลวงก็คือนะทางหลวงเหรอ น่าตรงนี้ระบบตรงนี้ขึ้นด้วยเนอะ บนถนนดีกว่าเอาอยู่บนถนน มันมีซอมบี้เหรอ ยาย อืมเอาถนน เอาทำขอสะพานเสร็จแล้วแล้วเอาไปลงผสมปูนต่อ ผมจะสมมติว่านี้มาทำเป็นเศรษฐกิจต่อแบบพอเพียง เราเอาดินนี่มาทำเป็นรัฐโอ้วันนี้เช้ามืดวันนี้ ฉันใจเจอหมู่บ้านนี้แล้ว
มันเป็นเรียนองค์ไปตา
ฉันขับรถผสมปูนมาที่นี่แล้วฉันทำสะพานต่อ นะแล้วมันการก่อสร้างนี้ทำไม โอ้ย
เหยียบขั้วไปไง มาเพื่อ
สร้างสะพานนะ ถ้าไปชอบต่อไปหมู่บ้านตัวนี้ต่อ สะพานมันต้องเหมือนจริง สะพานสร้างไงวะเออสร้างเป็นว่ะสะพาน ที่เรามี สะพานมันต้องเหมือนรับจักราดี ผมจะกราด สะพานมาทำยากไงเนี่ย
ผมไม่รู้แม่เลยใช้ไปสิ คิดแต่มันเหมือนกัน ว่าเราก็ซื้อได้กันฉันเจ็บพอแล้วว่ะเอจีเอา แต่เอาแต่ยาก เลยซื้อ รวมแล้วมันเรียกว่า ต้องหน่อยของบอลคิด ถามว่าเราเจ็บเขาเขามาอยู่ ยากบอลอยู่ว่า
เดี๋ยวยังไม่ทุบเลยเลย
บอลดูที่เห็นมาหา
เก็บใส่ถุง อ๋อ ผมหัวมันหอยมากโอ้
ไอ้นี่มัน สามร้อยสี่สิบ ก็ยังไง ไม่หรอก
กินแล้ว
อะไร เก่ง
กินกับ
อ้าว แล้วสี่เกันมาเข้าเลย ฮะ เข้าไปมันนี่เก่ง น้องไปนี่
ไปแล้วบอกว่า
เก่งอะไรดิ เก่งลูกป่าเนี่ย
ก็เองเลย
เก่งไอ้เนี่ยดิ เก่งน้องใหม่ไปเขาถุงอยู่อ่ะไม่ถุงไปนี่
กูคือก็เอาไป
โอ้ แล้วก็เก่งก็สองถุงเก่งกัน ว่ามีไอ้พวกมันหน่อย ไม่ใช่เขา
แต่พวกนี้คือ
เรา เราไปเราว่ามีกินหรอก
นี่นะมุดต้องทำอะไรวะเนี่ยเออ มันใช้รูมนี่มันทำได้คือ ไหนมารูม เออเจอแล้วบอชีรูม
ต้องลองแง่ๆเดี๋ยวฉันหยดอี เนี่ยก็ว่าไม่ใช่รถไอ้มุ่งได้อยู่ ไอ้ท่านไอ้ท่านตัวถามเออถ้าได้มาขายจะขายจะตายวะ เลยไปโทษเราโทษได้มันตุ่มไอ้ท่านอ่ะเฮ้ย ถ้ามันได้มันมาเลยว่า เอาเลย
คือมันพริกอันนั้นน่ะเถอะ พริกน่ะ
เก่ง
เดี๋ยว
มันเดี๋ยว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเริ่มกลาง
แล้วไอ้กูมันย่อยขา
พอร้านหมายว่า
ขึ้นลงได้ หมูหมูจีนหมูเดียวไป กิน กินสองกิน เขาอีกเยอะเดียวเนาะ ตุ้มตุ้มน้ำเนี่ยยังไม่ไร ว่ามันหลายที่มันรักกันเลย
อ้าวมันก็ได้ร้านท่านเก๋
มันเป็นชั้นหมด ทั้งแต่ใส่เกลือไปเกลือ รวมของหมูที่ที่ใส่เกลือ พี่กล้วยขึ้นเนี่ยด้วยเขา ใส่ในตู้ใส่ตู้เย็นไป เขามันคือมัน